คุณสิรินทิพย์ครับ ชื่อสิรินทิพย์สุวิสุทธิเจริญครับ 30 มกราคม 30 ปีขานวันศุกร์ 33/4 หมู่ 14 ตำบลบ้านพระอำเภอเมืองปราจีนบุรีครับ ถามเรื่องของบ้านของยายครับทำไมบ้านเป็นร้อนๆมีอะไรไหม
ที่ถมบ่อไปค่ะแล้วก็คนที่ถมบ่อก็เสีย
ครับ อี ชื่อ
อ้อย
อ๋อย
อ๋อย
อ๋อย นั่นหรือ
ชื่ออ๋อย
อ๋อย อ๋อยเป็นน้าค่ะ
ที่ถมบ่อนั่นแหละ
ใช่ค่ะ
คนชื่ออ๋อยใช่ไหม
ใช่ค่ะ
อีเป็น เทวดา แล้วนะ อี สร้าง พระ ไว้ โข
ใช่ค่ะ
อี มา อยู่ ลอยไป ลอย มา ว่า หลานมา
ใช่
เข้าไปเลยครับ เข้ามา แล้วก็ถามเรื่องคุณแม่จำแต่แค่ปีได้ว่า2 เศษก็1 ปีชวด ชื่อแม่แดง
โอเค
สุวิ
สุวิสุทธิเจริญครับ แล้วก็ที่บ้านทำงานหินแกะสลักจะนำพระยืนองค์ใหญ่มาประกาศที่วัดปราจีนขอให้ราบรื่น แล้วก็เรื่อง ลิ้นที่
เคยมา
เคยมาถามเรื่องลิ้น
ลิ้น
ไม่รับรสก็จะเคยแนะไป
รับรสไม่ได้
ร้อนเย็นก็ไม่รู้สึกยังเป็นเหมือนเดิมอยู่
แล้วแต่ก็ยังเหมือนเดิม แล้วก็ธุรกิจครอบครัวหินแกะสลักใคร
แนะ
แนะจำได้ไหมครับรอบที่แล้ว
เจ็ดปะ7
มา
8
ไม่องค์ไหนแนะครับ
มาขอพรงานซิโกค่ะอาจารย์
ปี 66
มา วันที่
ซิโก
มาซิโกใช่ไหมครับมาซิโก
ใช่
16 ปี
ตรงไหนครับทรงจำได้ไหม
วันที่
จำไม่ได้
วันแจกทานหรือก่อนวันแจกทาน
รู้ว่า ก่อนแจก
ก่อนแจกวันคืนวันแรกของงาน
ใช่ค่ะ
ไป เทียนฟ้าไปเทียนฟ้าครับ
ไปมูลที่เทียนฟ้าที่เยาวราชนะครับ
เจ้าแม่กวนอิมนะ
เจ้าแม่กวนอิมเทียนฟ้าใกล้ๆวง
ตรงวงเวียน
โรงพยาบาลเทียนฟ้าค่ะ
เวียนโอเดียน โรงแรมเทียนฟ้า
เขาจะดูให้
เข็มแปด
เข็ม ลงให้มันจะฝังเข็มเข้ามา พวก ลิ้น ต้อง เข็ม
เคย
เคยมาขอ คำแนะหรือ เคย ได้ คิว หรือ
ไม่ได้ ให้นั่งอยู่ข้างล่างมีคน
ที่มีจองคิวมา
จำไม่ได้ไม่
หรือว่าช่วงขอพรเฉยๆครับ ไม่
ที่จองคิวแบบนี้
อันนี้ครั้งแรก
ที่จองคิวแบบนี้ครั้งแรกใช่ไหมครับ
คือช่วงที่ขอพรแล้วพระอาจารย์นั่นแนะให้
ใช่ค่ะ
มันร้อน
อืม
ผัดหัวขึ้นมา
พระยืนที่จะเอาลงมาบ้านนี่
ข้า ฟัง พ่อ เอง พูด อยู่ สักครู่
เริ่มปล่อยแล้ว เออ แต่ก็ยัง
บุญครับ บุญ บุญยะ ฤทธิ์ บุญยฤทธิ์
พ่อ
อีเป็นข้าหลวงหรือเป็นข้าราชการหรือเปล่าครับ
ไม่ได้เป็น
ก่อน ตาย ทำงานอะไร
พ่อกับแม่เลิกกันอันนี้ไม่รู้ หนูเป็นเด็กอยู่
อยู่ฝั่ง แต่ไม่ได้อยู่กับพ่ออยู่ฝั่งแม่
หนูอยู่ฝั่งแม่
วัด หัว เขา ค่าย จัก กะ พง ใช่ไหมครับ
วัดหัวเขากับค่ายจักรพงษ์มันเป็นเขต
ครับ อยู่ในเขตค่าย
ไม่ได้เขตค่ายมัน
อยู่ติดกัน
ค่ายโรงเรียนค่ายน้ำอ่างน้ำจักรพงษ์กับวัดก็ส่วนวัดมันอยู่คนละที่กัน
อ่า สักครู่ครับ พ่อเอง ตายที่ใด
ตายหน้าร้านค้าขายของ
ที่
ที่ฝั่งตรงข้ามบ้านจะมีร้านค้าอยู่เขาบอกว่าพ่อนอนตายอยู่หน้าบ้านหน้าร้านค้านั้น
อีอยู่วัด หัวเขาหรือ
อันนี้ไม่รู้ค่ะไม่รู้เลย
ตอนไปเผา
ไม่รู้เลย
แล้ว
แต่ตอนเผาหนูไปวัดหัวเขา
แล้ว อึ้ง ตอนที่เผาคือเผาที่วัดหัวเขาใช่ไหมครับ
ใช่น่าจะวัดหัวเขา
อ่า แล้ว อึ้ง ใช้ ไลท์อึ้งใช้ไลท์
อืมไม่รู้จักแต่ใช่ อะรู้จักใช่ไรเป็นตา ใช่ไร
แซ่
แซ่ไม่แซ่
แซ่แซ่อะไร
แซ่อิง
ไม่รู้ค่ะ
แสดงว่าต้องแซ่อิงครับแซ่อิง
อ๋อ รู้ว่าคุณตาชื่อใช่ไร
ปวด หัว ตาย
ใช่ค่ะเป็นเส้นเลือดแตกในสมอง
วัด เนิน ดินแดง
ใช่ค่ะเขาวัดเนินดินแดง
มี
อ้อยอ๋อย
อ้อย อ๋อย สบาย คน เดียว นอก นั้น ลำบาก มา หล่อ พระบ้า น่า
เกลียด
ไหม
หล่อพระเทศเหรอคะ
พระบ้าน่าเกลียด
ถ้าต่อที่14 ธันวาครับ
อ่าได้ค่ะ
มาไหม
มาค่ะ
อุทิศ ให้สองตน นี้ หน่อย นะ
ได้
ไม่
รอ
หล่อ
ไม่รอ
รูปไม่หล่อใช่ไหม ถาม
ถามเรื่อง
ยายแดง
คุณยายอะค่ะ ที่เป็นแม่ของคุณน้าที่เสียไปค่ะตอนนี้สุขภาพไม่ค่อยดี เกี่ยวกับที่ผมบอกไหมคะพระอาจารย์
ถ้าว่า เกี่ยว จะ ทำ ไย
ต้องทำยังไงแก้ไข
ต้องทำยังไงแก้อะค่ะ
ต้อง
เซียนเหา
เซียนเหา
ต้องรอพระอาจารย์ถึงจะ ชี้แนะ ต้องห่มใหม่ แล้วก็
หิม
ไม่ใช่ มีอะไรครับผม
อธิบาย
ต้องรอพระอาจารย์เซียโจ้มาชี้แนะค่ะ
อ๋อ
เพราะว่าเรื่องถกบ่อมันเกี่ยวกับ พระอาจารย์บอกให้เซียโจ้มาช่วย
อ๋อ
ต้องมาใหม่เหรอคะ
ไม่ใช่ไหมครับอย่างนี้ ต้องรอให้พระอาจารย์เสียโจ้องค์เนี้ยท่านมาชี้แนะครับเพราะท่านคือเทพแห่งฮวงจุ้ย
อ๋อ
ท่านจะสามารถชี้แนะเรื่องทำเลต่างๆได้ครับผม
รอพระมา เพื่อ มาเผื่อ โชคดี
รอพระมาเผื่อโชคดีเผื่ออากงเสียโจ้ท่านจะมา
เผื่อพระอาจารย์เสียโจ้ลงมาครับเมตตาครับ
อ๋อค่ะ
รอ
แต่อากงจี้กงท่านมาแน่
พระมา ถาม
ค่ะแล้วก็ งานที่บ้านนะคะแกะ
แกะสลัก
สลัก
พระพุทธรูปหินค่ะ
มา
ที่จะไปส่งที่ปราจีนบุรีค่ะขอให้ราบรื่นนะคะพระอาจารย์
เอามาจากโคราชมา
ห้า
มาทาง
ปราจีนบุรี มีอะไร
วันไหน
เห็นรู้ว่าประมาณวันพฤหัสที่จะถึงนี้
ที่ถึงนี้ใช่ไหมครับ ฮุ ไอ้ฮุพิมพ์มาจาก หนึ่ง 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 ใบแรก เผา พรม พระ ใบสองเผา หน้า รถ ก่อน
ก่อน
ออก ใบสามเผา ก่อน พระ ลง ที่ ห
หลังรถ
ลังรถ
แนะ
แนะ นะ แกะ หิน อะไร
หินทรายเหลืองค่ะ
เมื่อจะนั่งเก้าอี้
เป็นยังไง
อันนี้เป็นพระปางยืนค่ะเป็น
หินไม่หิน
เป็นยังไงครับ
เป็นหินยังไง
หินทรายเหลืองเป็นหินก้อนที่อยู่ชั้นใต้ดินแล้วเราไปเอามา
ไม่ แกร่งแกร่งไหมครับ
แกร่ง
ไม่แข็งมันเป็นทรายเหลือง
หินทรายเหรอ
หินทรายอะค่ะหินทราย
แล้ว แกะ
หินทราย
หิน แกร่งแกร่ง ไม่ดีไม่ได้หรือ ถ้าแกะแกร่งแกร่งได้ไหมครับ
ถ้าแกะหินพวกหินแกรนิตได้ไหม
มัน เนื้อหินมันเขาเรียกว่ามันแข็งกว่าค่ะ ใช้ได้แค่ทราย
ถ้าจะ สั่ง แกะ
อุ้ยสาธุ
ถ้าเนื้อแกะแกะไอหินแกะแกะแกะได้ไหมครับ
ไม่ได้มันได้แค่ทรายเหลืองกับทรายเขียวค่ะ
ฮะ
แล้วไว้ของเขาไว้ตั้งอะไรครับ
อด อดสั่งงานครับ
อดงานในกรงเลย
ฮะ ถาม
ก็ ธุรกิจครอบครัวค่ะพระอาจารย์จะเลิกแกะหินสลัก แล้วจะทำอย่างอื่นดีไหมคะพระอาจารย์
ทำยังไงทำใย
ตอนนี้คิดว่าจะเอาพันธุ์มะละกอมาลง
ปลูกผัก
ปลูก
ขยายพันธุ์ต้นไม้
ปลูกมะละกอ
ขายเป็นเอามาขายใช่ไหม
ใช่เป็นผลผลิตเป็นลูกมะละกอส่งพ่อค้าส้มตำ
อ๋อปลูก ทำเป็นสวน ทำ คู่สิทำคู่ครับ
คู่กับแกะพระเหรอคะ
ครับ
อ๋อ
สีใช่ครับ ปี อะไรนะ
ขานค่ะ
หลัง ซุง
หยิบซุง
ซุงไม่ใช่
หยิบซุง
ซุง หุ่ง
สูง
ซุงฮุง
ซุงฮุง ลุย หลังซุงฮุงลุย
หลัง ประมาณหลัง5 เมษาค่ะ
หลังซุงฮุงหลังห้าหลังเชงเม้
หลังเชียงเมง
เริ่มลุยหลัง 5 เมษา
งก่อนครับ
ได้
ปี ใหม่ ฝรั่ง ไปไหน มกรา31 ธันวามกรา1 มกรา
จะไปไหนเหรอคะ
จะไปไหนมีแผนจะไปไหนไหมครับ
ยังไม่มีแพลนไปไหน
นอนอยู่บ้าน ปีใหม่ให้นอนอยู่บ้าน
ให้นอนอยู่บ้าน
ให้หนูอยู่บ้าน
ให้นอนอยู่บ้านให้นอนอยู่บ้าน
ให้นอนอยู่บ้าน
สวดมนต์ข้ามปีได้ไหมคะ
อยู่ที่ใจ
อ๋อแต่ให้อยู่บ้านไม่ให้ออกนอกบ้าน
นอนอยู่
นอนอยู่
บ้าน หรือจะ นอน บนหลังคาก็ได้ก็ไม่ว่า
แต่ให้อยู่บ้าน
อยู่ที่บ้านน่ะ
แค่หลังปีใหม่มกรา
สี
ใช่ช่วงปีใหม่ช่วงแถวๆก็ได้11 11 1
โอเคค่ะได้ค่ะ
หมดแล้วครับมี
มีไหมครับ
มีอะไรชี้แนะอีกไหมคะ
เจริญพร
อ่า
เชิญเลยครับ
มา
รอ
บ่อย
มาบ่อยมาทำ
ใย
ใย
พี่สมพล
เย้มครับเย้มกริ โสพลแย้มกริ 9 มกราคม 27 ปีกุลวันจันทร์ 226/1 หมู่ 1 บางเลนอำเภอบางใหญ่นนทบุรี เรื่อง
เบื่อ
เบื่อ
หน้า
หน้าบ่อย ถามเรื่องพ่อกับแม่เรื่องสุขภาพ ครับอาจารย์พ่อสุพจน์แม่ มาครับ แล้วก็บ้านที่อยู่ปัจจุบันนะครับอาจารย์ที่ทำบ้านที่อยู่คือ 26/1 ที่ทำงานคือ 954 ถนนนครชัยศรีเขตดุสิตกทมครับมีอะไรต้องแก้ไขไหม
ยึดมั่น
ยึดมั่น ที่
ที่สอนสั่ง
นะ แล้วก็อยากปลดหนี้ให้เร็วๆแล้วก็ปีหน้าเป็นปีชงอาจารย์มีอะไรให้แนะนำไหมหรือต้องระวังอะไรเป็นพิเศษไหม
มาตาล้อ
มาตาล้อ นะ แล้วก็ ขอพรทั้งหมดประหารในโดยเร็ว
ห้า
ปี ยายปีอะไรนะ
ปีชวด ปี
ปีเกิด
อ๋อ2527
ปีนักษัตริย์
นักษัตริย์
ปีกุลครับ
ปีหน้า สนุก แท้
ระวัง
ระวังที่ทำงาน จะ
ป้ายสี
นะ แม่ระวัง ตก ที่ นั่ง นอน ใน เดือน 5ของ จีน นะ พ่อ ดูแล ตาม สะดวก มือสองข้างครับตึงๆเลย หนี้เท่าไหร่
ประมาณ2 ล้านครับ
เฮียหิม2 ล้านเนี่ย
การ2 ล้านเท่าไหร่
ยังป่ายว่านภาษาจีน
จีนกลาง
เหมือนกัน
ชาฟักมา
ไปไหนมา
คือเกียร์ ชาฟัก
ไป
อะไรนะ ชาฟักมา
เดี๋ยวก็ยิงบัตร แล้ว ระยะ สู้ กี่ปี
ไม่เกิน5 ปีผมอยากจะซื้อที่50 ตอนนี้ผมอายุ40แล้วผมอยากจะซื้อก่อน50
แล้ว นอกจากเงิน ค่าหลวง มีเงิน ใย เสริม
ก็บางคนขายของทั่วๆไปครับแต่ว่ามันไม่มีอะไรขายของทางออนไลน์ แต่ว่าไม่ได้เป็นของหลักๆมีอะไรที่แบบช่วงไหนมีงานพิเศษก็จะออกขาย
หา หลักหลัก มา ปรึกษาสิ
น่าจะขาย
อะไรครับ
ขายเครื่อง
ใช่ครับ ออก
เหรียญ
ค่า ซักรุ่นดีไหม
ดี
อาจารย์ยังเปิดช่องนะ
รออยู่
อาจารย์ยังเปิดช่องนะ
รอเลยนี่
เนี่ยยิ้ม
เออ เขาในไลฟ์
คนในไลฟ์ก็เฮฮากันรออยู่
รออยู่เนี่ยราคาพุ่งกระฉูด
ไม่คัดค้าน
ไม่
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 ดีกว่า
หนวกหู
รอ
มือสองข้าง
นึกว่าจะ
ผมก็รอ
หา มา แล้วมาหล่อพระ เหม็น ไหมวันที่14 ธันวามาไหมครับ
เพื่อไปมา
ต้องมาแล้ว
อาจารย์บอกให้มา
มา แล้วเอา อาชีพมา ถาม
คำถาม
หมดเลย หมด เถอะ ไม่ ลำบาก ดอก เจริญพร
ครับ
คุณสมบัติครับ